ค่ะ และในวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ พวกเราก็ได้ไปเดินเล่นกันที่สยาม แล้วก็เจอกับ photo booth อันหนึ่ง 100 บาทค่ะ ได้ทั้งหมด 6 รูป 6 ช็อต ก็เลยตัดสินใจเดินเข้าไปถ่ายรูปกันค่ะ มากัน 6 คนพอดีเลย ก็เลยเดินเข้าไปในตู้ถ่ายรูปขนาด 1 ตารางเมตรในจำนวนทั้งหมด 6 คน และใต้ความตั้งใจที่เราทุกคนอยากจะถ่ายรูปด้วยกันค่ะ ก็เจอปัญหาอยู่นิดหน่อย ปัญหาแรกก็คือ photo booth เนี้ยมันจะถ่ายได้แค่กรอบสี่เหลี่ยมของมันเท่านั้น แต่ไม่เป็นไรเราเบียดได้ ปัญหาต่อมาค่ะ เรายืนเบียดกันใช่ไหมคะ แล้วที่มันก็ไม่ค่อยพอ เพราะว่ามันแค่1ตารางเมตรเอง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เรายอมเบียดได้ และปัญหาสุดท้ายที่พบนะคะ เจ้าตู้เนี้ยมันทำงานช้ามาก นับวิยังไม่ตรงเลยอะวิมันยัง slow เลย และผลลัพธ์ที่ได้จากตู้เนี้ย รูปที่ออกมาไม่มีใครอยากเป็นเจ้าของเลย ให้กันไปให้กันมาอยู่อย่างนั้นแหละเพราะรูปมันไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆ